สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบีมก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะมาอ่านสัญลักษณ์ของโครเชต์นะคะ มาดูว่าสัญลักษณ์ของโครเชต์นี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ถักยังไงนะคะ เป็นพื้นฐานให้เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอด ถักเป็น ผ้าพันคอหรือว่าถักเป็นหมวก ถักเป็นตุ๊กตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแบบ เราก็จะมาบอกแบบสัญลักษณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้ววิธีการถักเป็นแบบไหนนะคะ เรามาเริ่มมาแรกกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นสัญลักษณ์เป็นวงกลมสีขาวแบบนี้นะคะ นั่นก็คือการถักโซ่นะคะ เป็นวงกลมเล็กๆสีขาวนะคะ ก็คือเป็นการถักโซ่นั่นเอง การถักโซ่คือถักแบบนี้นะคะ ที่แรกก็จะเกี่ยว ที่แรกก็จะ เกี่ยวไหมไว้กับนิ้วชี้เรานะคะ เราก็จะจับข้างที่ถนัดนะคะ ข้างที่ถนัดเราก็จะจับเข็ม ส่วนข้างที่ไม่ถนัดเราก็จะพันไหมไว้ที่มือนะคะ สำหรับบีมถนัดข้างซ้ายนะเพื่อนๆบีมก็เลยแบบจะถักข้างซ้ายนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มด้วยการเอาเข็มของเราค่ะ เข็มโครเชต์ของเรา เอาไปข้างในแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนไหมเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเอาไปข้างในแล้วก็ม้วนแบบนี้ แล้วก็ม้วนลงแบบนี้นะคะ มันก็แล้วก็เอาขึ้น มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาเข้าเหมือนเดิมค่ะ เข็มโครเชต์เข้าไปข้างในแล้วก็ดึงไหม มา แล้วมันก็จะเป็นแบบตึงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นห่วงโซ่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาไปข้างในแล้วก็ดึง แล้วก็ลอดห่วงโซ่ ก็จะได้เป็นโซ่ที่1นะคะ แล้วก็ทำอีก ได้เป็นโซ่ที่2 แล้วก็ไปอีก โซ่ที่3 โซ่ที่5นี่ค่ะ การทำโซ่คือการ เกี่ยวไหมแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ สัญลักษณ์สีขาวเล็กๆก็คือการทำโซ่แบบนี้นะคะทุกคน แล้วแต่ว่าเขาจะทำวงกลมสีขาวมาแบบนี้ กี่อันนะคะ ถ้าทำมา3อันก็แปลว่าให้ทำโซ่3อัน ถ้าทำมา4อันก็แปลว่าให้ทำโซ่4อันนะคะ สำหรับต่อไปนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์วงกลมเล็กๆ แล้วก็เหมือนระบายสีดำไว้ข้างในอะค่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวบีมขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ เป็นไหมตัวนี้แทน เป็นไหมที่บีมแบบได้ขึ้นชิ้นงานไว้แล้วนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องใส่ใจนะคะ เราก็จะเข้าไป ในห่วงแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นการที่ เราจะเข้าไปในห่วงโซ่นะคะ สมมุติว่าเราจิ้มเข้าไปในห่วงโซ่แล้วเราก็เกี่ยวเอาไหมนะคะ แล้วเราก็ขึ้น คล้ายๆกับสัญลักษณ์ X อะค่ะ แต่ว่า มันจะไม่คล้ายตรงที่ถ้าสัญลักษณ์ X เราจะได้พันหัวเข็มอีกพันหนึ่งแล้วก็ลอดใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราจะไม่ได้พันค่ะ พอเราขึ้นมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ลอดเลยค่ะ ไม่ต้องพันไหม ลอดห่วงนี้เลย เดี๋ยวบีมทำให้ดูอีกรอบนะคะ นี่ก็คือสัญลักษณ์วงกลมที่มันมีสีดำนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องเกี่ยวไหมอีก ก็คือเอาขึ้นมามี2เส้นแล้วก็รวบเส้นหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ X นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ เป็นรูปตัว X แบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือเวลาที่เราแบบว่าถักชิ้นงานอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะทำสัญลักษณ์ X ก็คือเป็นการ แล้วก็มีห่วงโซ่หนึ่งนะคะ เราก็จิ้มเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ควักไหมขึ้นมา เมื่อกี้เราจะเอาตัวนี้ลอดผ่านห่วงเลยใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราจะไปเกี่ยวเอาไหมอีกตัวหนึ่งค่ะ ไปเกี่ยวเอาไหม แล้วก็ค่อยลอดสองห่วงแบบนี้นะคะ ก็คือไปเกี่ยวเอาไหม แล้วก็ลอดไปพันหัวเข็มพันหนึ่งแล้วก็ลอด เกี่ยวเอาไหมขึ้นมาพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ลอด เกี่ยวเอาไหมขึ้นมาพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ลอด สัญลักษณ์ต่อไปกันเลยนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปคือสัญลักษณ์รูปตัวทีนะคะ หัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ การพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาจิ้มลงในโซ่นะคะ แล้วก็ควักหัวเข็ม ควักด้ายขึ้นนะคะ ควักไหมขึ้น เราก็จะเห็นเป็น3อันใช่ไหมคะ พอเราเห็นเป็น3อันปุ๊บ เราก็จะไป พัน ไปพันหนึ่ง ไปพันด้ายหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะ ให้มันลอดผ่าน ไหมทั้ง3อันเลยนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบีมจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เอาเข้าไป แล้วก็เอาด้ายขึ้นมา ก็จะเห็นว่ามันมี3อันใช่ไหมคะ เราก็จะไปพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ลอดทั้ง3อันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นตัวทีแบบนี้นะคะ มี3อัน แล้วก็พันหนึ่งครั้ง แล้วก็ลอดหมดเลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำเป็นตัว F กันนะคะ สัญลักษณ์ตัว F ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำตัว F นะคะ เราจะทำเป็นห่วงโซ่3ห่วงก่อนนะคะ ห่วงโซ่3ห่วงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องพลิกชิ้นงานก็ได้นะคะ แต่ที่บีมพลิกเพราะว่ามันหมดที่จะไปต่อแล้วนะคะ บีมก็เลยพลิกนะคะ ก่อนที่เราจะทำสัญลักษณ์ F เราต้องขึ้นห่วงโซ่3ห่วงก่อนนะคะ ค่ะ พอเราขึ้นห่วงโซ่3ห่วงเสร็จแล้วนะคะ เหมือนที่บีมขึ้นเมื่อกี้ เราก็จะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็ จิ้มลงในห่วงโซ่นะคะ หลักต่อไปที่เราจะทำเลยนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวไหม1ครั้งข้างล่าง แล้วก็ขึ้น เราจะเห็นว่าอยู่ที่ เข็มของเรามันจะมีห่วงอยู่3ห่วงใช่ไหมคะ แล้วก็จะพันหัวเข็มอีก1ครั้ง แล้วก็ลอด2ห่วง ลอด2ห่วงจะเหลือ2ห่วง แล้วก็จะพันหัวเข็มอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็ลอดหมดเลยนะคะ ทีนี้ลอด2ห่วงหมดเลยนะคะ ก็จะได้แบบมีความยาวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่บีมจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ควักไหมขึ้นมา จะได้เห็นว่ามันมี3ก็พันอีก1ครั้ง ลอด2พัน1ครั้ง แล้วก็ลอด2จนหมด แบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะ ยาวกว่าตัวทีนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ ก็คือ การทำแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับ F นะคะ แต่ว่ามันจะยาวกว่า F นะคะ เดี๋ยวบีมจะทำให้มันครบแถวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเราต้องขึ้นห่วง3ห่วงก่อน 3 พอเราขึ้นห่วง3ห่วงแล้วนะคะ แล้วก็1 2 ก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยจิ้มลงโซ่เรานะคะ แล้วก็ควักเอาไหมด้านล่างขึ้นมานะคะ เพื่อนก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ตรงเข็มเรา4ห่วงนะคะ จากนั้นเราก็ไปควักเอาไหมมาอีกนะคะ แล้วก็ลอด2ห่วง จากนั้นเราก็ ควักไหมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลอด2ห่วง จากนั้นเราก็ควักไหมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลอด2ห่วงสุดท้าย ลอดทีละ2ห่วงนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันจะมีความยาวเพิ่มขึ้นจาก F ขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวมิมทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ก็คือ ควักไหม2ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็จิ้มลงโซ่ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ก็จะมีอยู่4ห่วง จากนั้นเราก็ควักไหมผ่าน2ห่วงแรก ควักไหมผ่าน2ห่วงต่อไป แล้วก็ควักไหมผ่าน2ห่วงสุดท้าย ก็จะได้เป็น สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีความยาวเพิ่มขึ้นมาจาก F ไปอีกนะคะ ก็คือเป็นการทำที2ครั้งใน เป็นการทำที2ครั้งนะคะ ค่ะสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็คือก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องขึ้นโซ่3นะคะ ก็คือโซ่3แล้วนะคะ เราก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จิ้มเข้าไปในโซ่ที่เราจะถัก แล้วก็ควักไหมขึ้นมานะคะ ได้3ห่วงแบบนี้นะคะ ในเข็มของเรา จากนั้นเราก็จะพัน ไหมอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็เข้าไปจิ้มลงไปใน โซ่ต่อไปนะคะ จากนั้นเราก็จะพันไหมขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่า มันจะมีห่วงที่อยู่ตรงเข็มของเรา5ห่วงนะคะ จากนั้นเราก็พันไหม อีกครั้งนะคะ แล้วก็ลอดผ่านทุกห่วงเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวบีมทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ขึ้นมาก็จะมี3พัน แล้วก็ไป โซ่ต่อไป แล้วก็ ควักไหมขึ้นมาก็จะมี5จากนั้นก็ควักไหมแล้วก็ลอดหมดทุกห่วงนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเราจะทำ3หลักนะคะ เมื่อกี้เราทำ2หลัก ต่อไปเราจะทำ3หลัก ก่อนที่เราจะทำเราก็จะขึ้นโซ่ ถ้าเริ่มแถวใหม่ก็จะขึ้นโซ่2หรือว่า3โซ่นะคะ แต่บีมยังอยู่แถวเก่าอยู่นะคะ บีมก็จะทำต่อไปเลยนะคะ เราก็จะพันหัวเข็ม1ครั้งเหมือนเดิม จากนั้นเราก็เอาลงโซ่ที่เราจะถักนะคะ แล้วก็ควักไหมพรมขึ้นมานะคะก็จะเป็น3แล้วเราก็ จะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็เอาลงในหลักต่อไป แล้วก็ควักไหมพรมขึ้นมาเป็น5พันหัวเข็ม1ครั้งอีกแล้วก็เอาลงในหลักต่อไป แล้วก็ ควักไหมพรมขึ้นมา ก็จะเห็นว่าเป็น7นะคะก็จะมี7ห่วงอยู่ในเข็มของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะ ควักไหมพรมค่ะควักด้ายแล้วก็ลอดผ่านทั้ง7ห่วงหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นะคะคือสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนการทำ F นะคะ คล้ายๆกับสัญลักษณ์เมื่อกี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำแล้วก็ต้องเริ่มโซ่ด้วยโซ่3นะคะ1 2 3ก็ทำโซ่3ประมาณนี้นะคะแล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแล้วก็เอาลง ห่วงโซ่ที่เราจะถักเลยนะคะ ควักไหมพรมขึ้นมา ได้3ห่วงใน โซ่แล้วนะคะได้3ห่วงในเข็มแล้วเราก็จะควักไหมพรมอีก1ครั้งนะคะแล้วก็ลอด2ห่วงนะคะก็จะเหลือ2ห่วง จากนั้นเราก็จะพันไหมอีก1ครั้งแล้วก็ จิ้มลงในหลักต่อไปนะคะแล้วก็ควักขึ้นมา ก็จะเป็น4ห่วงในเข็มแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะควักอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็ลอด2ห่วงนะคะก็จะเหลือ3ห่วงแล้วก็พันอีก1ครั้งแล้วก็ลอดหมดทั้ง3ห่วงเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้นะ เดี๋ยวบิวจะทำให้ดูอีกรอบนะคะ มี3ห่วงสุดท้าย เกี่ยวไหมแล้วก็ลอดทั้ง3ห่วง ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำสัญลักษณ์ตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็เป็นการทำเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราจะทำ3หัว3หลักนะคะ ก่อนถ้าเราจะทำเริ่มแถวใหม่นะคะแล้วก็ทำโซ่ขึ้นมา3โซ่เหมือนเดิมแต่บีมจะทำต่อเลยนะคะ ก็พันไหม1ครั้งนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็จิ้มลงในหลักต่อไปเลย ก็ควักขึ้นมามี3อันแล้วก็จะ ลอด2อันนะคะแล้วก็เหลือ2อันแล้วก็จะพันต่อ จากนั้นเราก็จะจิ้มลงใน หลักต่อไปในโซ่ต่อไปก็จะเป็น4นะคะ แล้วก็จะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ลอด2เหลือ3แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ลงในหลักต่อไปเป็นหลักที่3เนาะ จากนั้นเราก็ควักขึ้นมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ลอด2นะคะจะเห็นว่ามันจะมีอยู่4ห่วงในเข็มของเราเนาะแล้วก็จะพัน1ครั้งแล้วก็ลอดทั้ง4ห่วงเลย ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เป็นการไขว้กันนะคะเป็นตัว F ไขว้กันเนาะ ก่อนที่เราจะเริ่มชิ้นงานนะคะเราต้อง เริ่มโซ่3เหมือนเดิมนะคะ เว้น1หลักอะค่ะ ปกติเราจะจิ้มหลักนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมาจิ้มตรงหลักนี้นะคะ พันหัวเข็มครั้งแล้วก็จิ้มในหลักข้าม1หลักแล้วก็ขึ้นมามี3ห่วง แล้วก็ลอด2ห่วงแล้วก็ลอด2ห่วง จากนั้นเราก็จะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็มาจิ้มในหลักที่เราไม่ได้ เอาอะค่ะที่เราข้ามเมื่อกี้อะค่ะในหลักแรก ก็จะขึ้นมาก็จะเป็น3เราก็ลอด2ห่วง แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลอดหมด สัญลักษณ์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเหมือนแบบกากบาทแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะได้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ข้ามไป สำหรับ การฝึกทำ ถักโครเชต์ลายพื้นฐานบีมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวบีมจะมาต่อใน EP ที่2นะคะสำหรับ EP นี้มันก็มีหลายลายแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะถักโครเชต์เป็นนะคะอยากจะฝึกถัก เป็น ผ้าพันคอหรือว่าเป็นตุ๊กตาหรือว่าเป็นที่คาดผมหรือว่าเป็นผ้าคลุมไหล่ต่างๆก็สามารถมาฝึกลายพื้นฐาน ในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะสามารถแบบฝึกทำไปพร้อมกันได้นะคะตัวไหนที่เพื่อนไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามบีมได้นะคะเดี๋ยวบีมมาตอบให้นะคะ สำหรับ EP 2 บีมก็จะมาฝึก ถักอ่านลายโครเชต์อีกนะคะ ก็จะเหลืออีกหลายลายเลยนะคะ ที่บีมจะมา ฝึกอ่าน ฝึกพาทำนะคะ เพื่อนๆก็รอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวบีมจะทำคลิปวิดีโอ มาในเร็วๆนี้ละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้บีมขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย